ฟิล์มคิดว่าเลขาCamเทปนี้จะเป็นเทปที่ on เร็วมากค่ะ ไม่เกิน
อีกแล้วเหรอ
ไม่เกินสี่วัน
เทหมดแล้ว
<chuckles> ไหนๆก็มันออกเร็วก็ขอบคุณสองแสนซับก่อนเลย
ขอบใจนะ
<chuckles>
ขอบน้ำใจเห็นเลยนะฮะตรงนี้ขอบคุณมากว่าทุกคนคือคนดูคุณภาพ
ขอบน้ำใจ
แล้วผมพยายามชมให้ได้ยินทุกครั้งว่าช่องแชทเป็นช่องแชทคุณภาพจริงสำคัญคือดาบฟิล์มตรงนี้ทำงานไม่ทัน ดาบฟิล์มทำงานไม่ทันปุ๊บก็จะมี อ่าพี่ๆน้องๆที่อยู่ในแชทในทั้ง Soloist Channel ทั้งว่านธนกฤตแฟนเพจเพราะว่าผมดูสองคอมเมนต์อยู่แล้ว
ค่ะ
ช่วยกันแจ้ง เฮ้ยพวกเรา
เออ
เฮ้ย นาย เฮ้ย ไปกด report ไอ้ไอ้คาสิโนนั้นหน่อย แล้วก็ไปกด report กันอะไรแบบเนี้ยก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันนี่ตามตาม
นะครับก็เขาก็ช่วยดูให้เรานะครับผมซึ่งน่ารักมาก
แก้ไขตลอด อย่างอีก อ่าขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วย
เอ่ออันนี้มีมีอันหนึ่งที่ผมเพิ่งสั่งทำมานะค่อนข้างน่ารักมากนะครับ คือตอนนี้ผมกำลังพยายามอธิบายทุกคนฟังว่าตอนนี้บ้านเมืองหรือสถานการณ์มันเหตุการณ์มันมันตึงเครียดนึกออกไหมมันตึงเครียดมันตึงไปหมดนะครับ
เพิ่งเห็นน่ะ
สิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะทำได้ก็คือเราควรจะหารอยยิ้มให้กับตัวเองแล้วก็
ค่ะ
คนรอบตัวนะครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็นคอนเซปต์ที่น่ารักมากนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกัน
แน่นอนว่าพี่ต้องซื้อเผื่อแล้วเพราะพี่อยากให้ฟิล์มมีรอยยิ้ม
ไม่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 มันเป็น custom made นะครับ ก็คือว่ามันจะมีหน้าบึ้ง
อ้าว ค่ะ
กับหน้ายิ้ม
ค่ะ
แล้วก็ยิ้มให้ความมืดมนอย่างคนที่รู้จักกันดี
เออโห
เอ่อจะอยู่บนนิ้วของผมในช่วงช่วงนี้นะเราขับผ่านมาในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ ผมไม่รู้ว่านี่จะ on เร็วแค่ไหนแต่ว่าเราขับผ่านช่วงนี้เป็นช่วงที่วิวทิวทัศน์นี่จะเงียบเหงามากเพราะว่าร้านอาหารเนี่ยนั่งไม่ได้
ใช่ ใช
กลับมานั่งไม่ได้อีกครั้งหนึ่งผมเองก็พยายามจะคิดกับทีมงานน้องๆว่าเราจะช่วยเขายังไงเพราะก็เห็นแล้วแหละว่าพี่ๆน้องๆหลายคนที่มีพื้นที่ใน
่
Instagram อย่างเห็นเลยพี่หมากพี่คิมอย่างนี้ก็ได้รักมากหมากคิมชิมให้อะไรสักอย่างประมาณนี้
อ่า เอ้ย พี่หมากน่ารักอยู่แล้ว
อ่าเขาก็เปิดพื้นที่ตรงนั้นเกรทวรินทร์อย่างเงี้ยก็เปิดพื้นที่นั้นจริงๆเกือบทุกคนเกือบทุกคนนะครับที่ช่วยแต่ว่าคราวนี้ผมก็เห็นว่าถึงแม้มันจะมีคนโปรโมทหรือพูดออกไปเยอะว่าร้านนี้อะไรอร่อยหรือโปรโมชั่นอะไรเนี่ยมันมันก็พูดได้แต่คนซื้ออะนั่นแหละนั่นก็คือประเด็นหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมเองก็ช่วยได้เล็กน้อยก็คือเดี๋ยวผมก็จะมีไลฟ์ของประชาชื่นเหมือนกันตอนแรกเนี่ยจะทำมากกว่านั้นคืออยากจะออกไปหาด้วยตัวเองนั่นแหละแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็เข้าใจว่าการระมัดระวังตัวยังสำคัญอยู่นะครับก็อาจจะต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้เดินทางไปทุกร้านด้วยตัวเองนะครับคือ
ใช่ อืม ใช่ ใช่
ประเด็นที่อยากจะไปก็คือว่าไม่อยากให้ส่งของมาเยอะๆอยากได้แค่แบบบทสนทนาต่างหากว่าเป็นยังไงกันแล้วบ้างนะครับก็คือคอนเซปต์ของเราเนี่ยที่คุยกันก็คือร้านโปรดที่คุณไม่อยากให้ปิด
ค่ะ
เพราะว่าหลายร้านที่ผมโปรดเนี่ยปิด
อืม
ปิดไปเลยซึ่งผมเองก็รู้สึกว่าทำใจไม่ค่อยได้แล้วก็ขนาดลูกค้ายังรู้สึกว่าเสียใจทำใจไม่ได้แล้วเจ้าของอ่ะ
อืม
ใช่ไหมมันก็กระทบกระเทือนไปหมดทุกฝ่ายนะครับ
แล้วก็คือถ้าใครดูคลิปนี้ แล้วแบบยังยังอยากแนะนำอยู่ก็
ได้เลยคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเรามีทีมงานแอดมินน้องทรายนี่ดูกันตาฉีกเลยครับร้านเย่อะมากเลยคือก็อยากจะช่วยทุกร้านนะครับ
คอมเมนต์มาได้นะ นี่ <chuckles> ใช ขอบคุณน้องทรายด้วยค่ะ
แล้วก็ อ่าบอกคนดูไว้ล่วงหน้าก่อนว่าเดือนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีประชาชื่นแบบที่คุณเคยดูว่าออกไปสัมภาษณ์หาความสุขต่างๆจากผู้คนเพราะก็อย่างที่บอกว่าการดูแลตัวเองแล้วก็ความปลอดภัยของตัวผมและทีมงานแล้วก็แขกรับเชิญก็ยังเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเสมอนะครับ
ค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ เราก็จะไปเยี่ยมร้านโปรดของพี่หนึ่งร้าน
ที่ไม่อยากให้ปิด
ที่ไม่อยากให้ปิด
ไม่อยากให้ปิดเลยนะครับคือ่
ใช
เขาเปิดแผนกใหม่ด้วยซ้ำ
ใช
นะครับป่กติเราจะได้กินข้าวร้านของอาจารย์ภรรยาอาจารย์บูธก็คือข้าวหมูอบพี่แอนแต่ตอนนี้มี section ใหม่เกิดขึ้นครับนั่นก็คือร้านกาแฟอะไรนะลาวีลาวีวาลาวิดาลาวิดาลาวิดา
ลาวิดา ลาวิดา ลาวิดา
ลาวิดานะครับก็คือลาวิดาก็วันนี้นอกจากร้านนี้นั่งไม่ได้เราต้องยืนนะ
ใช่ ห้ามนั่งด้วย
ห้ามนั่งยืนกิน
ใช่ต้องยืนทาน
เอาเดี๋ยวเอาเอากล่องเอา Tupperware อะไรไปใส่แล้วก็ยืนกินหน้าร้านมันนั่นแหละเดี๋ยวจะได้รู้กันไปว่าห้ามนั่งใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ห้ามนั่ง
ยืนกินหน้าร้าน
ต้องยืนเท่านั้น แล้วนะคะ เมื่อคืนค่ะ เมื่อคืนเล่นเกมถึงตีห้าได้ยังไงคะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ได้เล่นเกมตีห้าเราคุยเรื่องอาชีพของทิวต่างหากอย่างที่บอกนะครับคนดูเลขาCamทุกคนนะครับผมฝากเลยว่าเมื่อไหร่ที่เห็นแคคตัสแบน
ค่ะ
ออนไลน์หรือว่าไลฟ์เนี่ย
ใช
คลิก่เข้าไปชมเขาหน่อยหนึ่งเป็นขวัญกำลังใจให้ทิวเพราะว่าผมกำลังจะสร้างดาวรุ่งเกมเมอร์หน้าใหม่อ่าเกมเมอร์หน้าใหม่นะครับคือเก่าที่อื่นมาใหม่ที่นี่
นิดนึง ใช่
ฟิล์มสามห้าแล้วนะฟิล์มต้องหัดทำธุรกิจได้ละ
ไม่ฟินต้องเลิกทำงานประจำหมดถ้างั้นอะ
ไม่ต้องไม่ต้องพี่ก็ทำงานประจำ
ทำงานอะไรประจำ
พี่ทำบริษัทโซโลอิสไง
แต่พี่ไม่ได้รับเงินเดือนเป็นประจำอย่าเถียงกันเยอะอะ
แต่เงินเดือนแต่เงินเดือนประจำของทุกคน
อยู่ที่พี่ไงใช่
อยู่ที่พี่ใช่นั้นแปลว่าพี่ก็ต้องรับเงินให้ได้ประจำทุกเดือนเช่นกันแต่ว่าอันนี้เป็นคำมั่นสัญญาจากพี่เลยนะ
ก็งานมั่ง ว่า
ถึงว่าจะล็อกดาวน์จะบ้าบออะไรคอแตกเนี่ยไปอีก
ปกติ
เออไม่รู้ก็แต่ช่วงนี้ขออนุญาตใช้คำสามัญนะฮะเพราะว่าบางทีมันก็มีอารมณ์ขึ้นลงอยู่แล้วนะครับทุกคนก็เป็นเหมือนกันแหละผมก็รู้ถึงมันจะบ้าบอคอแตกอะไรแบบนี้แต่ว่าพนักงานทุกคนที่อยู่กับพี่เนี่ยพี่จะดูแลให้รอดฝั่งจนจนพี่จะไม่ไหวจะไม่มีการปรับลดค่าใช้จ่ายค่าจ้างใดๆจะไม่มีการเชิญใครออกในภาวะที่เฮ้ยพี่จ่ายไม่ไหวพี่ต้องยอมควักเงินออมของตัวเองมาจ่าย
โอเคค่ะ ตอนนี้เราไปไหนต่อคะ เฮ้ย
เดี๋ยวพี่มีคุยธุระกับคณะอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมครับคือทางมหาลัยเนี่ยอยากให้ทาง
ใช่
Soloist Channel เนี่ยมาช่วยดูเรื่องการผลิตคลิปวิดีโอเพื่อพูดถึงเหตุการณ์หรือจุดต่างๆที่สำคัญของมหาลัยนะครับซึ่งผมก็ยังนึกไม่ออกว่าจะทำไงให้สนุกเขาบอกให้ทำคลิปแนะนำมหาลัยให้สนุกอ่ะถ้าเป็นคนดูคุณคุณจะทำไง
ฟิล์ม ฟิล์มคิดว่าพี่ว่านต้องแต่งตัวเหมือนพี่กูทุกวัน วันละคลิปหนึ่งก็แต่งเป็น เมื่อคืนแต่งเป็นอะไรนะ
ราชานอกกำแพง
What What Mountain เหรอ
มันต้องมีลำดับผมกู๊ดลำดับที่หนึ่งแห่งวัดเมลเทนแล้วก็มีผมตัดลำดับที่สองของวัดเมลเทน
ดิฉันสดาวลำดับที่สามของ What Mountain ค่ะ
อันหนึ่งที่จะบอกก็คือว่าเขาให้มาแนะนำมุมต่างๆของมหาลัยใช่ป่ะ
ใช่
แต่ตึกที่ผมเคยเรียนร้านข้าวที่ผมเคยกินตอนนี้มันกลายเป็นตึกสูงตึกเนี้ย
ตึกนี้เหรอ
ใช่ร้านข้าวเพิงๆมันไม่มีแล้วอะ
โอเค
เดี๋ยวเราไปนั่นแล้วเขาเขาให้เราจอดที่เดิมป่ะ
ครับน่าจะจอดที่เดิม
อันนี้เดี๋ยวไปทิมจอดนู้นก่อนได้ไป
ยิ่งกว่าเลขาก็คือต้องถ่ายไปด้วย นี่เสร็จแล้วเป็นไงเป็นไง
ตึ๊บเลย
คือเหรอ
ไม่ตึ๊บหรอกทำได้ แต่ว่าคือพี่ เดี๋ยวงานจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปคิดกันต่อมีเรามีทั้งฟิล์มทั้งโดมมาอย่างเงี้ยงานมันเกิดขึ้นได้แป๊บเดียวเพียงแค่ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น เราก็ได้คอนเทนต์มากมายนะครับ
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บงูก็ตาย
มีอันนึงที่น่าชื่นชมนะก็คือว่าอาจารย์เนี่ยเขาเริ่มปรับตัวให้เข้ากับโลกยุคใหม่นะ
ช้างก็ตาย ใช่
เขาเขาหย่อนลงไปเยอะนะเขาแบบว่าไม่ต้องตามอธิการไม่ต้องมาพูดตึงๆบนโต๊ะก็ได้บอก
ไม่
เอานะผมทำนะผมทำนะ
พี่อะกังวลเออพี่กังวลอะไร
คือไม่อยากให้มันคือด้วยความที่อ่ะโลโก้ของมหาลัยมันมีอยู่พี่ไม่อยากจะ ตรงเนี้ยแปะโลโก้แล้วเราไปพูดอะไรตลกมันมันอาจจะไม่ดีแต่ถ้านั่งคุยในห้องทำงานอีกแบบนึงนะ
เอา เอาจริงๆตอนประชาชื่นเราก็ทำด้วยคอนเซ็ปต์ประมาณนี้คนที่แบบพี่เคยสัมภาษณ์ คนโตๆใหญ่ๆเยอะแยะพี่ยังแบบขอไม่แต่งตัวขอสบายๆเดี๋ยวพอเป็นมหาลัยตัวเองก็กังวลไง
ใช่ พี่ครับ ฝากมีให้เด็กๆกินที่ผมประชุมมา ได้ครับ ขอบคุณมากครับพี่มนูนสวัสดีครับ
อาหารปลาไว้ทำอะไรคะพี่มโน
หันปลานี่เขามีบ่อบ่อปลาบึกบ่ออะไรเนี่ยมีอยู่บำรุงไงบำรุง
อ่านี่ไงตรงนี้หนึ่ง
ให้ไหมล่ะ
หนึ่งที่ให้ค่ะไปลุย
ให้ดิ นี่บำรุงเอาไว้หนึ่งถุงพอ
นี่
เอาเอาไป ไปก่อนพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
และแล้วเราก็จะพาโดมและพี่ว่านไป
ไม่ไปคนเดียวเลยแดดขนาดนี้ให้เขาให้เขาให้เย็นๆกัน
นิดเดียวเอง
อะไรแล้วถ่ายปลาด้วยถ่ายปลาด้วย
ไปเทๆ พอพิมพ์ออกกล้องแล้วจะให้พิมพ์ออกบ่อยๆเหรอ
คนเขาอยากดูพี่ฟิล์มเออนี่ไง
สงสัยต้องคิดตังค์แล้วมั้งถ้าคุณมาอยู่จันทร์เกษมสิ่งที่คุณจะได้ทำก็คือ
ให้อาหารปลา
ให้อาหารปลาค่ะ ลุงคะ
ไหนอะ ไหนปลา
ไม่มีปลา มีแต่
ลุงอเนก
แล้วแล้วลองดูดิมีปลาตัวเล็กๆเห็นปะ
ไม่ปกติเราเราภาพจำในการให้อาหารปลาเราก็คือว่า
บุบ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 
บบบับบบบับบบบับดิ
ยังไงดีกับที่เหลือ
เก็บไปให้บ่อนู้นดีกว่าบ่อนู้นไปไป ไปเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซื้อแฟนครับเจ๊
ได้เลยค่ะ
เจ๊เหรอ
เจ๊
ขออินเสิร์ตไปร้านแป๊บ ชื่อร้านอะไรนะคะ
ลาวิด้า
ลาวิดา
อ๋อโทษทีครับ ลาวิดานะแล้วก็ไม่ใช่ใครอื่นนี่น้องวิว่าที่น่ารักของพวกเรานี่เองคุณทำอะไรอร่อยบ้างเนี่ยคุณบอกผมสิ
ใช่
ถ้าเป็นเมนูแนะนำโดยเจ้าของเอง
เจ้าของคุณเป็นเจ้าของ คุณเป็นเจ้าของ ไม่ใช่ว่าคุณมาเช่าพื้นที่ข้างหน้า
มาฮุบกิจการคุณแม่อีกทีหนึ่ง
ปุ๊บ อ่า
ใช่
แล้วยังไงนะผมต้องกินอะไรนะ
โฮจิชะ
โฮจิชะฟิล์มกินไหม
ไม่
พี่เอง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 พี่กินโฮจิชะนี่โฮจิชะนี่น่าทานมาก
ใช่
พี่กินเอสเปรสโซ่ค่ะ
เฮ้ยน้องเขาทำคาราเมลมัคคิอาโต้อร่อยสุดในย่านเสือใหญ่
ได้เลย
งั้นทาน
เออ
อันนี้ทาน
วันนี้จะเป็นวันแรกที่พี่เลี่ยงอเมริกาโน่เลย
อ่า
ไม่กินกินโฮจิชะ
โฮจิชะ
นะอ่ะจัดไปครับคุณลวิดา
นี่คือร้านที่คุณแบบชอบมาทานและไม่อยากให้เขาหายไปไหนใช่ไหมคะ
ใช่นี่คือคุณเป็นร้านแรกที่อยู่ในโปรเจกต์ร้านโปรดที่ไม่อยากให้ปิดนะ
นี
นี่
เอ้ยชื่อดี
่ ใช่เพราะว่าตอนนี้ปิดไปหลายร้านแล้วรู้สึกว่าเป็นห่วงเป็นใยแล้วเลยและคือร้านนี้เพิ่งมาเปิดในจังหวะที่หลายคนปิดด้วยนะ
ใช่
สวนกระแสอีกแล้ว
สุดยอด ร้านนี้คือที่สุดร้านอื่นปิด
ยอดไปเลย
ร้านนี้จะเปิด มีปัญหาอะไรไหมอย่างนี้
ชอดไปเลยเอาชงชงชง
และแน่นอนว่า
ครับผม
ได้ทานน้ำอร่อยๆ ก็ต้องมีอาหารด้วยนะ
นั่งทานเราต้องยืนนะเนี่ยเรายืน
เออห้ามใช่
ยืนตรงนี้เดี๋ยวพี่ยืนกิน
ใช่ เราห้ามนั่งใช่ไหมคะ
ห้ามนั่งข้าวหมูอบพี่แอนยังเปิดให้บริการตามปกตินะครับมาซื้อกลับบ้านได้นะที่ร้านนั่งไม่ได้ช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
มีโรบินฮูดแล้ว
โอ้ยมีโรบินฮูดไหนอะ
ดูอะไรนะคะอุ๊ยคุณแม่คุณแม่เป็นเป็น
ยังไม่ได้ติดป้ายแต่ว่ามีโรบินฮูดแล้วค่ะ
เป็นน้องวีว่าแล้วกัน
เออโรบินฮูดยังไงนะ
ตอนนี้ข้าวหมูอบพี่แอนนะคะเข้าโรบินฮูดแล้ว
เนี่ย ค่ะ
ก็สามารถสั่งได้ search คำว่าข้าวหมูอบพี่แอน
แต่ถ้า search คำว่าข้าวหมูอบน้องแอน
จะไม่เจอจะไม่เจอป้ายหล่น
ไปหล่นเลยทีเดียว
บูชาดีกว่า
ไม่เอาเลยเหรอ ระหว่างนั่งรอค่ะ
นี่นั่งรอข้าวนะไม่ได้ไม่ได้นั่งกินไม่มีโต๊ะมีแต่เก้าอี้อยู่กันทั้งบ้านเลยอาจารย์บูธก็ทำงานอยู่ข้างในห้องนะครับพี่แอนก็เตรียมผัดข้าว
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
วีว่าก็กำลังเก็บยอดชาอยู่สั่งวันนี้อีกสามวันคุณมาเอา
ดังนั้นเราจะเปิดตัวแขกรับเชิญพิเศษ
คนนี้สำคัญมากนะครับเป็นตัวแทนแห่งนักเรียนในยุคปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด ในช่วงที่เรียนที่บ้านฟอร์เต้ครับนี่มือรูบิกอันดับหนึ่ง
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นนี่เรียนนี่นี่เรียนไหมวันนี้เรียนปะ
วันนี้ เอ่อวันนี้หงุดหงิดอะไร
วันนี้ไม่ได้เรียนพละเรียนพละเมื่อวาน
เมื่อวานแล้วมันมันมันเกิดความหงุดหงิดอะไรขึ้นไหนบอกสิ
เกิดอะไรขึ้น
คือตอนนั้นน่ะ คือใส่กางเกงขาสั้นเพราะว่ามันร้อนมาก
อ่า
อากาศเมืองไทยมันร้อนช่วงนี้
แล้วคุณครูเนี่ย บอกว่าให้เปลี่ยนไปเป็นกางเกงขายาว เพราะจะเรียนพละ
เรียนพละออนไลน์เหรอ
ใช่
กีฬาใส่รองใส่ เอ่อ ขายาว
ใช่
แล้วเวลาเรียนเรียนไงอ่ะ
ต้องต้องวอร์มร่างกาย
ยา
ต้องถ่ายขาให้ดูด้วย
ว้า
ใช่
แล้วเกิดถ้ากล้องเรามันมันขยับไม่ได้อะเราต้องทำไงอ่ะ
แล้วกล้องผมขยับไม่ได้เพราะผมเรียนคอม
อ่า แล้วทำยังไง
แล้วผมก็ต้องนะต้องแบบทำคอมอะทำหน้าจอหน้าจอโน้ตบุ๊กให้มันแบบ
อ๋อเพราะใช้กล้องบนโน้ตบุ๊กเลยมันก็ไม่ได้สามารถเป็นเว็บแคมที่มันพลิกไปพลิกมาได้
custom คอส อ๋อ
เอาฝากวิงวอนนะอาจารย์นะเมืองไทยเมืองร้อน
อ่า
นะวอร์มร่างกายได้เหมือนกันดูนักกีฬาแข่งฟุตบอลเขาใส่ขาสั้นอ่ะอาจารย์ฟังผมเลยนะคนจะวอร์มวอร์มที่ใจใช่กางเกงรอข้าวก่อน
อ่า
ลำบากหน่อยครับช่วงนี้ก็ ดูแลกัน ถ้าจะบอกว่าใครมีร้านโปรดที่อยู่ในใจนะครับก็อย่าลืมแวะเวียนไปซื้อหากลับบ้านนะครับซื้อเขา
ใช่
ดูแลกันนะครับ
ใช่เราอย่าทำให้ร้านโปรดของเราต้องปิดตัวเราไปช่วยๆกัน
ก็ ครับ แล้วติดตามร้านโปรดที่คุณไม่อยากให้ปิดได้อีกนะครับใน ประชาชื่นนะครับที่ผมจะทำใน ภายในเดือนนี้ครับเท่าที่ทำได้จะทำอย่างสุดฝีมือนะครับฝากเข้ามาได้ใต้คอมเมนต์เลย
ค่ะแล้วร้านโปรดร้านนี้โปรโมทให้หน่อยได้ไหมคะ
อืม
เพราะว่าเขาห้ามทานหน้าร้านก็มีสั่งได้ด้วย
สั่งได้แวะมาซื้อได้นะครับข้าวหมูอบพี่แอนหรือไม่ก็สั่งนี้เขามีในโรบินฮูดด้วย นะเมนูที่ผมแนะนำนะครับวันนี้ทดลองขแหนงไก่ย่างอร่อยมาก แล้วก็เมนูโปรดที่ทานทุกครั้งก็คือผัดพริกหยวกไก่ย่าง อร่อยมากนะครับ
ผัดพริกอ่อนค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกะเพราหมูอบนะครับอร่อยมาก
ใช่
แล้วก็เมื่อกี้ได้สัมผัสโฮจิชะนะครับจากร้านลาวิดาแล้วนะครับ อร่อยมาก แวะมานะ